คือโรงเรียนถิ่นฐานบ้านสากอ ความรู้พอสั่งสอนให้เชื่อมั่น จากลูกศิษย์หลายรุ่นส่งถึงกัน ร่วมฝ่าฟันสรรสร้างบ้านของเรา โรงเรียนบ้านสากอตั้งอยู่หมู่ที่ สี่ ตำบลสากอ อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตสอง โดยมีนางสาวดวงใจแดงน้อย ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และนางรอฮานีเบอราเฮง รองผู้อำนวยการโรงเรียน เปิดสอนตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษาถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีจำนวนบุคลากรทั้งหมด สามสิบแปด คน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน โรงเรียนบ้านสากอเป็นโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดนราธิวาส โดยมี School Concept ดังนี้ พัฒนาวิชาการสู่ทักษะอาชีพ และยกระดับคุณภาพชีวิตจากภายในด้วยการมีส่วนร่วมจากชุมชน บนพื้นฐานวิถีชีวิตตามแนววิถีอิสลาม เนื้อหาและคำอธิบายรายวิชาที่ประกอบสร้างโมเดลไข่ดาว วงล้อที่หนึ่ง กลุ่มการเรียนรู้ทางวิชาการประกอบด้วย วิชาภาษาไทย วิชาคณิตศาสตร์ วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิชาสังคมศึกษา วิชาภาษาอังกฤษ วิชาภาษามาลายู และวิชาภาษาอาหรับ วงล้อที่สอง กลุ่มทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ ประกอบด้วย วิชาศิลปะ วิชาสุขศึกษาและนันทนาการ ผู้ประกอบการน้อยและพัฒนากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน วงล้อที่สาม กลุ่มชีวิตด้านใน ศาสนา วัฒนธรรม ประกอบด้วย วิชาอัลกุรอาน วิชาอัลฮะดีษ และวิชาวิถีอิสลาม โดยจัดสัดส่วนโครงสร้างหลักสูตรดังนี้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม กลุ่มการเรียนรู้ทางวิชาการ ร้อยละหกสิบ กลุ่มทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ ร้อยละยี่สิบ กลุ่มชีวิตด้านใน ศาสนา วัฒนธรรม ร้อยละยี่สิบ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงประถมศึกษาปีที่หก กลุ่มการเรียนรู้ทางวิชาการ ร้อยละห้าสิบ กลุ่มทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ ร้อยละยี่สิบ กลุ่มชีวิตด้านใน ศาสนา วัฒนธรรม ร้อยละสามสิบ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม กลุ่มการเรียนรู้ทางวิชาการ ร้อยละห้าสิบ กลุ่มทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ ร้อยละยี่สิบ กลุ่มชีวิตด้านใน ศาสนา วัฒนธรรม ร้อยละสามสิบ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ เป็นความยากลำบากและภัยอันตรายที่มาคุกคามสุขภาพ วิถีชีวิต ชุมชน และการเรียนรู้ของเรา แต่ในอีกด้านหนึ่ง เราสามารถนำสภาวะการนี้มาเป็นแบบฝึกเพื่อสร้างความพร้อมให้กับชุมชนและนักเรียนของเราให้พร้อมก้าวสู่โลกในสถานการณ์ใหม่อย่างราบรื่น หรือมีอุปสรรคให้น้อยที่สุด เหตุเพราะสถานการณ์การระบาดและการเว้นระยะห่างทางสังคมนี้เอง โรงเรียนจึงใช้นวัตกรรมการเรียนรู้แบบใช้บ้านเป็นฐาน Home Based Learning by SAKOR School เพื่อสร้างการเรียนรู้ที่จะพัฒนาเป็นภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียนและชุมชนบ้านสากอ โดยกำหนดแนวทางการจัดการเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพในสี่มิติดังนี้ มิติที่หนึ่ง ผู้ปกครองและครู ครูสร้างคู่มือหรือคำชี้แจงให้กับผู้ปกครอง ซึ่งประกอบด้วย คำชี้แจง แผนการจัดการเรียนรู้หน้าเดียว มิติที่สอง ครูและนักเรียน จัดการเรียนการสอนออนไลน์ On Demand ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ มิติที่สาม ผู้ปกครองและนักเรียน เปรียบผู้ปกครองเสมือนครู ดูแลบุตรหลานให้เรียนตามแผนการจัดการเรียนรู้ตามคู่มือ มิติที่สี่ ผู้บริหาร ผู้ปกครอง ครู นักเรียน และชุมชน ส่งเสริมสนับสนุน อำนวยความสะดวก แก้ปัญหาร่วมกับผู้นำชุมชน ประโยชน์ของการจัดกิจกรรมโดยใช้นวัตกรรมการเรียนรู้แบบใช้บ้านเป็นฐาน Home Based Learning by SAKOR School มีดังนี้ ผู้ปกครอง มีคู่มือสำหรับผู้ปกครองที่ช่วยให้ผู้ปกครองเข้าใจถึงลำดับขั้นตอนของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ทำให้ผู้ปกครองทราบถึงจุดประสงค์ของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ผู้ปกครองและนักเรียนได้มีปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน ทำกิจกรรมร่วมกัน สร้างความรักความผูกพันภายในครอบครัว เกิดความเข้าใจตรงกันระหว่างผู้ปกครองและครู
أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين.
ชุมชน สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างโรงเรียนและชุมชน
ไปดูเลย
ช่วยให้โรงเรียนและชุมชนเกิดความเข้าใจอันดีต่อกัน
โดยการให้หญ้านั้นเราจะให้ วันละสามครั้ง
ทั้งนี้ทั้งสองฝ่าย
ตอนเช้า
จะต้องปฏิบัติตามบทบาทของตน
ตอนเที่ยงแล้วก็ตอนเย็น
ด้วยวิธีการที่เหมาะสม
ส่วนการให้น้ำนั้นเราจะให้เฉพาะตอนเที่ยงแล้วก็กับตอนเย็น
จึงจะสามารถสร้างความสัมพันธ์อันดีให้เกิดขึ้นได้
เราไม่จำเป็นต้องให้ น้ำ
ครู ครูได้ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ พัฒนาตนเองผ่านอุปกรณ์ที่ทันสมัย ให้ทันกับยุคสมัยดิจิทัล เพิ่มศักยภาพครูให้เป็นครูมืออาชีพ และสามารถพัฒนาสมรรถนะของครูผู้สอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ลดความเสี่ยงและป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยการติดตามการจัดการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ จัดการเรียนการสอนได้ทุกที่ทุกเวลาตามความต้องการและความพร้อมของนักเรียน เพียงแค่มีอุปกรณ์เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต เช่น โทรศัพท์มือถือ
วัตถุดิบที่ใช้นะคะ
โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์เป็นต้น
น้ำตาลทราย ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม ยี่สิบห้า
นักเรียน
บาท เกลือ สองช้อนชาห้าบาท
นักเรียนปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสองพันสิบเก้า
ถั่ววุ้นยี่สิบห้ากรัมยี่สิบบาท กะทิสดสองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ยี่สิบบาท
นักเรียนสามารถสร้างสรรค์ชิ้นงานได้
ถ้วยพลาสติกใส่วุ้น สามสิบ บาท ต้นทุนในการทำวุ้นอัญชันกะทิเขียวรวมแล้วทั้งหมดสี่ร้อย
นักเรียนเข้าถึงคุ้นเคย และเพิ่มทักษะการใช้เทคโนโลยี โรงเรียน โรงเรียนมีการคิดค้นพัฒนาการเรียนรู้สิ่งใหม่
ต้องใช้นั่นก็คือ
มีการสร้างสรรค์นวัตกรรมทางเทคโนโลยี
ไข่ ก็น้ำตาล
ปรับใช้ให้เข้ากับยุคสมัยที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด
ก็แป้งข้าวโพด เกลือ
สร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูผู้สอน
กลิ่นวานิลา นมข้นหวานนมเทียม
นักเรียนและผู้ปกครอง
ไข่
สามารถนำมาใช้ได้จริงในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา
สองฟอง
สองพันสิบเก้า
การใช้พื้นที่บ้านเป็นฐานในการจัดการเรียนรู้ คือทำให้ครอบครัวได้ใช้เวลาร่วมกันอยู่กับลูกๆมากขึ้น แล้วก็ได้มีเวลาจัดกิจกรรม ได้มีเวลาทำอะไรร่วมกันมากขึ้น ได้เห็นพัฒนาการของลูกๆในแต่ละด้าน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสื่อสาร การสื่อสารการพูดคุยระหว่างกันภายในครอบครัวได้มีเวลากันมากขึ้น และก็การใช้เทคโนโลยีต่างๆในการเรียนรู้มากขึ้นค่ะ แล้วก็รู้สึกปลื้ม แล้วก็มีความสุขกับคลิปต่างๆ ที่เด็กๆทำขึ้นมาแล้วก็ส่งคุณครู ซึ่งซึ่งมีความแตกต่างจากการเรียนในยุคก่อนๆมากค่ะ ขอบคุณค่ะ